โอ้โห
ว้าย
ครีมไดเม่ vs ของสีแดง
ซอสมะเขือเทศ นี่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 
ความในใจหรือเปล่าเนี่ย
เอ้าน้ำเฮลบูบอย แดงพอยังอ่ะอื้อหืออื้อหืออื้อหือหิวน้ำหวานเลย
อื ม โอ้ my god
มาค่ะ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่อะไรมองแปลกๆอ่ะเอา
โอ้โห อ้าว
อายอเค้ก
เค้กมาจากไหนวะเนี่ยให้ตายเถอะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเค้กโอ้
มาม่า นี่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 
โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่า
อย่างสุดท้ายพริกแห้ง
พริกแห้งเลยเหรอ
เฮ้ย จะแสบตาไหมเนี่ย
โอ้โห
ว้าย
โอ้โหออกไหมเนี่ย
เป็นยังไงเนี่ย จะออกไหมอื้อหือโอ้แสบตาโอ้
อ้ากูจะตาย ทุกคนคิดว่ามันหลุดไหมครับ โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ล้างสามสองหนึ่งเริ่ม
มา อุ้ยอือหืออือหือือุ้ย
อ ม
อ้ออ้ออุ้ยทุกคนพี่ไม่หลุดนะเนี่ยป๊อด
เฮ้ย เกินไปเปล่าวะ
พี่
ไม่หลุด
เฮ้ย
โคตรแน่น แล้วดูผิวดิ ผิวแบบคือคนละสีเลยอะ
จริง เออ ต่างกันอะ
โคตรโหดไดเม่นะครับ
เฮ้ย
tone up ไดเม่แม่งโคตรเวอร์
เออ
เวอร์จริงดูดิ
ป๊าด
ไม่หลุด นี่ ผิวจริง เนี่ย
นี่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 อืออือกันเวอร์กันเวอร์อือ
ไม่หลุด ไม่หลุดเลยอ่ะ แม่งโคตรแน่น เกินไปว่ะ ครีมบ้าเหรอวะเนี่ย